สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดี ทุกท่าน สวัสดี มิตรรักนักหาแนวทางทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามีสูตรเด่นล่าง มาแบ่งปันนะครับผม ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับผมมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะครับผม สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงการคำนวณ คำนวณย้อนหลังเพื่อหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม วันนี้เรามีสูตรเด่นล่างนะครับผม เด่นล่างอีกสูตรที่จะมาแบ่งปันมิตรรักนักหาแนวทางนะครับผม มาดู สูตรแรกนะครับผม ทำได้แปดแปดเก้าศูนย์นะครับผม เข้าไปที่เลขเก้านะครับ เข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับผม เมื่อถัดมานะครับผมทำได้หกเจ็ดแปดนะครับผม ผลได้ออก แปดห้าเข้าไปที่หลักสิบนะครับผม เมื่อถัดมานะครับผม ทำได้เลขเก้า เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับ เมื่อถัดมานะครับผม ทำได้สี่ห้าหกนะครับผมผลได้ออก หกหนึ่ง เข้าไปที่เลขหนึ่งนะครับผม เข้าไปที่เลขหนึ่งนะครับผม เมื่อถัดมานะครับผม ทำได้แปด เก้าศูนย์ เข้าทั้งสิบทั้งหน่วยเลยครับ เข้าทั้งศูนย์เข้าทั้งเก้านะครับ เมื่อถัดมานะครับผมทำได้สองสามสี่นะครับ ผลได้ออกสี่สามเข้าทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับผม เมื่อถัดมานะครับผมทำได้หกเจ็ดหกเจ็ดแปดนะครับผม หกเจ็ดแปดทำได้ผลได้ออก เจ็ดเก้านะครับผม เจ็ดเก้า เมื่อถัดมานะครับผมทำได้เจ็ดแปดเก้านะครับ เข้าไปทั้งเจ็ด เข้าทั้งเจ็ดเข้าไปทั้ง แปดนะครับเข้าไปเจ็ดแปดนะครับผม เมื่อถัดมานะครับผม ทำได้ศูนย์หนึ่งสองนะครับผมสำหรับเด่นล่างนะครับผม เข้าไปที่เก้าศูนย์นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ช่องของเราเป็นช่องน้องใหม่นะครับผม แต่ทำสูตร คิดสูตรหาวิธีสูตร ค้นหาสูตรทำมานานแล้วแต่เพิ่งทำช่องนะครับ เมื่อถัดมาทำได้เจ็ดแปดเก้านะครับ เข้าไปที่เจ็ดเก้านะครับผม เข้าทั้งเจ็ดเข้าทั้งเก้านะครับผมเข้าสองตัวเลยนะครับผม เมื่อถัดมานะครับผม ทำได้หนึ่งสองหนึ่งสองสามนะครับผม ก็ได้ออก เข้าไปที่เลขหนึ่งครับผม เข้าไปที่หนึ่งเจ็ดนะครับผม งวดถัดมานะครับผมงวดล่าสุดนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับ ทำได้ห้าหก เจ็ดนะครับเอาไปที่เลขหกนะครับผม เอาไปที่หลักสิบ ล่างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับผม ขออภัยนะครับเสียงดัง สูตร เรื่องล่าง ห้าหกเจ็ด สูตรนะครับผมเราจะใช้หลักหลักแสนนะครับ เราใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับผม รอบ หลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับผมหนึ่งครั้ง บวกด้วยสองคงที่นะครับผม บวกด้วยสองคงที่นะครับ บวกเลยนะครับผม อันนี้คอสี่นะครับผมคอสี่ ครั้งที่สี่นะครับ สอง บวกศูนย์ บวกสองนะครับผม ศูนย์บวกสองด้วยสอง สองบวกสองด้วยสี่นะครับผม สี่ ห้า หกนะครับผม สี่ห้าหกนะครับผม เอาใส่ตรงนี้สี่ห้าหกนะครับ สี่ ห้า หกนะครับผมก็รอผลวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ว่าสี่ห้าหก เด่นล่างจะมาให้เราเห็นไหมนะครับ จะมาให้เราเห็นไหมนะครับ อันนี้กับสูตรเมื่อคืนนะครับผม สี่ห้าหกนะครับผม สี่ห้าหกตัวนี้นะครับผม ไปชน ไปชนเออไปชนห้ากับหกนะครับผม ชนห้ากับหกสำหรับหลักสิบล่างนะครับผม ชนที่ห้ากับหกนะครับผม ก็ ส่วนส่วนวิ่งล่างสูตรเมื่อคืนนะครับ ก็ก็ได้สองกับหนึ่งนะครับผม ได้สองกับหนึ่งเดี๋ยว จะสรุป ใกล้ๆก็จะสรุปให้เลยนะครับผม ก็มีชุด ชุดสองตัวล่าง ชุดนี้ยังไม่ได้ลงนะครับ ครับผม สูตรสองตัวล่างนะครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ลงนะครับผม รู้สึกว่าจะชนที่ผมจับชนกันไว้นะครับผมสิบ สิบสูตรนี้ สิบสูตรหนึ่ง หนึ่งหกห้านะครับผมหนึ่งหกห้า กับสูตรนี้ที่ตัดออกมาหลักสิบนะครับผม ชนไปที่หกตัวเดียวนะครับผม ก็ยังไม่ได้สรุปครับ ก็ ส่วนหลักหน่วยส่วนหลักหน่วยแล้วเราก็จะ เอาวิ่งเอาวิ่งเอาเด่นพวกนี้นะครับมาใส่ น่าจะนี่นะครับก็ยังไม่ได้สรุปนะครับ ก็ชม ก็ชมเด่นล่างไปก่อนนะครับ อันนี้สูตรนี้ก็ลงเมื่อคืนนะครับ ก็ รอ รอผลนะครับผม งวดงวดวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง เดือนหกนะครับผม หกเจ็ดนะครับผมหนึ่งมิถุนายนนะครับปีหกเจ็ดนะครับผม สี่ห้าหกนะครับผม จะมาให้เราเห็นหรือเปล่านะครับผม ก็ขอสวัสดีขอขอบพระคุณที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับ ก่อนจะตัดสินใจนะครับผม ขอขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับ ถ้าถ้าคลิปของเรามีประโยชน์นะครับ ก็กด ถูกใจกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ